คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเร้าใจเท่านั้น เหมาะกับผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กราบสวัสดีมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านนะ วันนี้ทีเคยอดนักปั่นภูมิใจเสนอ Garuda Gems ฮะ สล็อตเกมดีๆจากค่าย pg สล็อตครับผม มากับทุน สองร้อย บาทนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเข้าไปปรับ bet กันหน่อยมันๆแล้วกันหมุนละ สามสิบ ลุย หมุนแรกว่ายังไงจ้า โอ้โห มีแตกสวยงามลงมาเด้งไม้สวย เด้งสวย โอ้โหสามเด้งสวยๆฮะแม่ ดอกแรกดูทรงแล้วจะสวยงามฮะแม่โอ้โห กดไปเต็มข้อฮะกำไรเรียบร้อยฮะหมุนเดียวเจ็ดร้อยแปดสิบสามบาทนะโอ้โหเปิดตัวอย่างหล่อฮะวันนี้ ไปลุยกันต่อเลยวัยรุ่นกำลังมานมาว่ายังไงหมุนนี้โอ้โหเงียบไปต่อยังไงโอ้โห ลุยกันต่อ ตอนนี้ใช้กำไรปั่นอยู่ฮะสบายสบายโอ้โห scatter โผล่มาทีละนิดทีละหน่อยมาแม่ขอสักสามตัวจะเป็นพระคุณฮะว่ายังไงเฮ้ยอย่างเงียบนานว่ายังไง ว่ายังไงจัดมาหน่อยโอ้โห อะไรครับนี่เออสอง scatter ว่ายังไงขาดตัวเดียวเข้า free spin ครับว่ายังไงขาดหนึ่งตัวโอ้โหเรียบร้อยไปดีครับดังนี้โอ้โหมาจนได้โอ้โหเต็มข้อฮะสี่ scatter สิบสองการหมุนฟรีฮะจัดเต็มฮะมาดูการหมุนแรกว่ายังไงจ้ามีแตกไหมโอ้โหลุยต่อเลยว่าไงจ้า แตกสวยลงมาไม่เด้งโอ้โห เสียดายฮะไม่เด้งฮะไปต่อว่ายังไงสะสมตัวคูณอย่างเดียวว่ายังไงจ้าโอ้โห หวายเพียบตอนนี้อยู่คูณหกสะสมตัวคูณไปก่อนโอ้โหสวยงามคูณเก้าว่าไงว่าไงอืออ่าโอ้โหทำเป็นเล่นฮะดอกนี้ร้อยกว่าคูณเก้าฮะเงินพันมีแน่นอนดอกนี้ เรียบร้อยฮะทะลุพันฮะดอกนี้เงินรางวัลเมกะหนึ่งพันแปดสิบบาทครับผมสวยงามไปกันต่อฮะหกหมุนว่ายังไงมีไหมจ้าอือตัวคูณกำลังสวยเลยคูณสิบสองสะสมไปเรื่อยๆฮะแหมแตกหนักๆมาสักดอกนี้รู้เรื่องโอ้ยดอกนี้ไม่เด้ง โอ้เอาเรื่องอยู่ฮะคูณสิบสองโอ้คูณสิบห้าแล้วด้วยตอนนี้โอ้โห สวยงามไหลยาวๆไปลูกแปดร้อยห้าสิบห้าบาทเงินรางวัลก้อนโตครับผมสามหมุนว่ายังไงอยู่ที่คูณสิบห้าจัดมาหน่อยดีขอสักแตกเนาะเนาะแตกเบาไปนิดนึงฮะ ไม่เป็นไรสะสมไป ว่ายังไงดอกนี้ คูณสิบแปดปิดสกอร์ว่ายังไงจ้าโอเค มาดูรางวัลรวมกันหน่อย free spin ดอกนี้ฮะได้ไปทั้งหมดโอ้โหสวยงามครับ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทฮะเอาว่ะเริ่มเห็นเงินฮะโอเค ออกมาขยับ bet กันหน่อยแล้วกันฮะวัยรุ่นมามามา เดี๋ยวเราขยับความตื่นเต้นกันหน่อยฮะไปหมุนละร้อยไปเลยมาลุย มาหมุนแรกว่ายังไงจ้า สองวายอ่ะมีแตกลงมาเด้งไปหน่อยดิวายขนาดนี้โอ้โหเด้งสวยว่าไงสามเด้งเนาะเนาะคูณหกโอ้โหดอกนี้กดก้อนโตไปดีครับสวยงามโอ้โหประเดิมได้งามหยดฮะโอ้โหดอกนี้โหดกับ free spin เมื่อกี้ฮะทำเป็นเล่นนะ สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทเงินรางวัล mega ฮะโอ้โหแตกนอกเถื่อนเถื่อนสวยๆเลย มา ไปลุยกันต่อดีกว่าแม่ทีแรกว่าจะปรับ bet นะไปกันท่านี้แหละเออว่ายังไงอือดูเด้งสวยๆอือ เอาไงเอาไงดอกนี้คูณสาม ดอกนี้กดไปพันกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันมาไปต่ออ้าวสอง scatter ครับขาดหนึ่งตัวขาดหนึ่งตัวฮะรู้เรื่องแน่นอนเข้ามานี่ว่ายังไงโอ้โหเหลืออีกแถวให้ลุ้นนะสาม scatter ที่ต้องการว่ายังไงโอ้โหเรียบร้อยสาม scatter สิบการหมุนฟรีมาลุ้นกันเลยดอกนี้มาดูการหมุนแรกว่ายังไงจ้าโอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหมุนแรกเงียบกริบอะดอกนี้สามตัววายฮะว่ายังไงไม่เด้งหนึ่งร้อยคูณสามฮะสามร้อยบาทดอกนี้ว่ายังไงจ้าโอ้แตกสวย ลงมา เด้งหน่อยก็ไม่ได้อ่ะคูณสามไปก่อนดอกนี้โอ้เอาเรื่องไว้เฮ้ย สองพันสี่ร้อย บาทเงินรางวัลก้อนโตครับผมดอกนี้ ตอนนี้ตัวคูณอยู่เท่าไหร่วะเนี่ยอ่ะคูณสามไปกันต่อว่ายังไงเอ้า free spin ซ้อนไหมเอ้าโอ้โหเรียบร้อยไปดีครับโอ้โหมาซ้อนแบบนี้กดไปเต็มข้อฮะ โอ้โหมาเพิ่มให้อีกสิบการหมุนฟรีฮะลุ้นกันยาวๆโอ้โห สุดยอดมาว่ายังไงอ่ะดอกนี้มีแต่คูณเก้า ว่ายังไงจ้าอ่ะสะสมไป โอ้โหเหลือหมุนอีกเพียบฮะลุ้นกันยาวๆลุ้นตัวคูณให้เด้งขึ้นไปว่ายังไงอือหือคูณเก้ามาว่ายังไงดอกนี้คูณสิบสองแล้ววัยรุ่นเหลืออีกเก้าหมุนว่ายังไงมีไหมอืออ่าเออกำลังจะทักเลยไม่มีแตกเลยโอ้สองเด้งด้วย ว่ายังไงว่ายังไงโอ้โห ไม่ขึ้นจอไว้เจ็ดหมุนจัดมาหน่อยสิจ้าโอ้โห แตกหนักๆสักดอกวะโอ้ดอกนี้ขึ้นก้อนโตครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะไปลุยกันต่อว่ายังไงฮะอ่ะอีกหกหมุนตอนนี้อยู่คูณสิบห้าตัวคูณกำลังโหดเลยเว้ย มาโอ้โห คูณสิบแปดแล้ว เข้าเต็มๆมาสักดอกนี่รู้เรื่องแน่นอนอ่าดอกนี้มีแตกไม่ยอมเด้งแหม แตกน้อยไปนิดนึงฮะว่ายังไงโอ้โห scatter มาสอง ว่ายังไงจ้าโอ้โห แตกหนักๆสักดอกหนึ่งดิเออสวยงามว่ายังไงดอกนี้หลักร้อยคูณสิบแปดเออมันต้องอย่างนี้ฮะโอ้โหดอกนี้เห็นเงินครับบอกเลยว่ายังไงไหลยาวๆโอ้โหดอกนี้ สามพันหกร้อย บาทนะเงินรางวัลเมกาครับผม มามามา หนึ่งหมุนขอจะจะหน่อยว่ายังไงจ้าโอ้โหหมุนปิดสกอร์ว่ายังไงว่ายังไงอือหือมีแตกลงมาโอ้โหไม่เด้งโอ้โหแต่คูณยี่สิบเอ็ดนะทำเป็นเล่นไป ดอกนี้ดอกนี้ว่ายังไง โอ้โหส่งดีฮะ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทฮะ มา มาดูเงินรางวัลรวมกันหน่อยดีกว่า free spin ดอกนี้ของเราได้ไปทั้งหมดโอ้โหเอาเรื่องไว้เฮ้ย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบ บาทครับผมเป็นยังไงฮะมาจากทุนแค่สองร้อยบาทนะโอ้ยแล้วดูตอนนี้ฮะเบ็ดเสร็จบวกรวมมา สองหมื่น กว่า ก็เอาเป็นว่านะฮะถ้าเพื่อนๆชอบใจถูกใจนะฮะยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ ที เค ยอดนักปั่นด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ